ที่ถ้าสมมุติว่า มันเป็นบ้านเป็นเมืองที่ประเสริฐวิเศษ พอเด็กคลอดออกมาพ่อแม่ก็สอนเรื่องนี้ ให้เข้าใจเรื่องนี้สอนให้ควบคุมเรื่องนี้สอนให้ระวังเรื่องนี้มาเสียตั้งแต่เด็กเด็กเล็กๆจนโตขึ้นมา อย่างนี้มันก็ง่าย ข้าก็จะอบรมให้เป็นพระอริยเจ้ากันมาตั้งแต่ต้น นี่เด็กหรือคนหนุ่มคนสาวเหล่านั้นก็สามารถที่จะควบคุมตาหูจมูกลิ้นกายใจ เมื่อเห็นรูปฟังเสียงดมกลิ่นลิ้มรสก็ ก็ไม่ไม่ไม่เผลอไม่ปล่อยให้มีอวิชชาสัมผัส มีแต่วิชาสัมผัส คือเราสัมผัสสิ่งทั้งหลายรอบตัวเราด้วยอำนาจของวิชา ทางตาก็ได้ทางหูก็ได้ทางจมูกก็ได้ทางลิ้นก็ได้ ล้วนแต่สัมผัสสิ่งรอบตัวเราด้วยวิชา คือความรู้ เรียกว่าสติ ความรู้ที่มาเร็วๆเรียกว่าสติ ไอ้โลกนั้นมันคงจะเป็นโลกพระเจ้าไปหมด เป็นโลกที่ไม่มีปัญหา เดี๋ยวนี้มันไม่มีอย่างนั้น ในครั้งพุทธกาลก็ไม่ได้มีอย่างนั้น มีแต่ปล่อยให้เด็กเกิดออกมาแล้วก็เติบโตขึ้นมาด้วยความเคยชิน ในการที่จะเกิดกิเลสตัณหา ก็เรียกว่าเพิ่มอนุสัย อนุสัยในในสันดานที่จะเคยชินสำหรับกิเลสเนี่ยมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น ก็มาตั้งหน้าตั้งตาละอนุสัยนี้กันเป็นก้าวใหญ่ มีวิธีที่จะละ อันนี้มันก็ยากจึงต้องอาศัยการแนะนำของพระพุทธเจ้า ลำพังพวกเราทำไม่ได้แน่ มันเคยชินมาแต่ไม่รู้กี่ สิบปีสิบสิบปีจะมาละกันเดี๋ยวนี้มันต้องมีวิธีการพิเศษที่ฉลาดเนี่ยพระเจ้าจึงแนะวิธีที่ว่าให้ระวัง การสำรวมให้ระวังเมื่อ มีการสัมผัสทางตาหูจมูกลิ้นกายใจ ให้เต็มอยู่ด้วยสติสัมปชัญญะ มันก็แก้ความเคยชินเหล่านั้นแหละตีกลับให้มันน้อยลงไปน้อยลงไปน้อยลงไป พอความเคยชินนั้นหมดกิเลสก็ไม่มีเกิดก็เป็นพระอรหันต์ เพราะมันไม่มีทางที่จะเกิดกิเลส นี่ก็ดูที่ว่าตัวกู้มันเกิดตรงไหน เรามีความเคยชินที่จะเกิดกิเลส เป็นต้นทุน เป็นสำรองเป็นทุนสำรองเป็นเดิมพัน อยู่ในนิสัยสันดาน ก็เรียกว่ามีมีความเคยชินของความโง่ความเคยชินในการที่จะเกิดความโง่ยังไม่เป็นความโง่ยังไม่ใช่ตัวความโง่ แต่มีความเคยชินในการจะเกิดความโง่ พอกพูนมากว่าในสันดาน ตาเห็นรูปก็โง่ หูฟังเสียงก็โง่จมูกดมกลิ่นก็โง่ ลิ้นชิมรสอาหารก็โง่ มีอะไรมาสัมผัสทางผิวหนังอันนี้ก็โง่ จิตจะคิดนึกไปตามสบายบ้างก็คิดนึกอย่างโง่โง่ นั่นเราจึงได้โง่ อยู่ตลอดวัน อาสาเหตุทางตาบ้างทางหูบ้างทางจมูกบ้างทางลิ้นบ้างทางผิวหนังบ้างนึกเอาเองบ้าง มีโอกาสที่จะโง่ตลอดวัน โง่ทีหนึ่งคือตัวกูทีหนึ่ง โง่ทีหนึ่งคือตัวกูทีหนึ่ง เป็นตัวกูอย่างโลภบ้างตัวกูอย่างโกรธบ้างตัวกูอย่างหลงบ้าง สามประเภทด้วยกัน ตัวกูอย่างโลภอย่างมีราคะมีโลภะนั่นคือมันจะเอา มันจะเอาเข้ามา เป็นของตัว นี่ตัวกูอย่างโทสะหรือโกธะนั่น มันจะตีออกไปมันจะฆ่าเสียให้ตาย เพราะว่ามันเป็นศัตรูกันนี่ มันจึงเกิดโทสะโกธะ ส่วนตัวกูอย่างโมหะนั่นมันไม่รู้อะไรเป็นอะไร มันก็ได้แต่เก็บเอาไว้ ด้วยความสนใจสำหรับจะวิตกกังวลสำหรับจะสงสัยสำหรับจะลังเลไปตามเรื่อง มันเป็นความทุกข์ไปอีกแบบหนึ่ง ตัวกูโลภ ก็มีความทุกข์ไปตามแบบโลภมันโลภตกนรกชนิดนั้นไป ตัวกูโกรธมามันก็ตกนรกชนิดโกรธชนิดไฟที่เป็นความโกรธ ตัวกูที่มันเป็นโมหะเป็นหลงก็ตกนรกมืดนรกหลงนรกอะไรไปตามเรื่อง นรกอย่างนี้น่ากลัวมาก อายตนิกะนรก พระพุทธเจ้าเรียกว่าอายตนิกะนรกหรือชื่อคล้ายๆนี้ คือนรกที่เกิดขึ้นทางอายตนะนรกที่เกิดขึ้นที่ตาหูจมูกลิ้นกาย ครูบาอาจารย์ไม่สอน เรื่องนรกข้อนี้ทั้งที่พระพุทธเจ้าได้สอนไว้แล้วว่าน่ากลัวมาก ไปสอนกันแต่นรกใต้ดินตกตายแล้วนี่ มันก็ทำให้โง่มากขึ้นอีก คนถูกสอนก็โง่มากขึ้นอีก ไอ้นรกที่ร้ายกาจกว่าอยู่ที่นี่แล้วอยู่ที่ตาหูจมูกลิ้นกายใจเมื่อมันโง่นี่ เป็นนรกอเวจีนรกโลหะกุมพีนรกอะไรแล้วแต่ว่ามันจะเป็นนรกเย็นหรือนรกร้อนหรือนรกมืด เนี่ยนรกในในตัวกูหรือตัวกูที่เป็นนรก มีตัวกูเมื่อไรเป็นมีนรกเมื่อนั้น ทางตาก็ได้ทางหูก็ได้ทางจมูกก็ได้ ทางลิ้นก็ได้ทางผิวหนังก็ได้ ทางใจล้วนๆก็ได้ นี่เรามองดูทีเดียวตลอด ว่าตัวกูเกิดขึ้นอย่างนี้ แล้วมีปัญหาอย่างนี้แล้วก็ย้อนไปดูข้างต้นสักหน่อยแล้วถามว่ามันเกิดอย่างไรและเกิดเมื่อไร ตามที่พูดมาแล้วนี่ก็ตอบได้ทันทีว่าเกิดเมื่อมันสัมผัสโลกด้วยความโง่ ผมคิดว่าเป็นคำพูดที่ประหยัดดีมาก ตัวกูนี่มันเกิดเมื่อจิตสัมผัสโลกด้วยความโง่ จิตที่นอนนิ่งๆเฉยๆอยู่เป็นภวังคจิตนั่น มันทนอยู่ไม่ได้ มันต้องเป็นสมนาหารจิตขึ้นมารับอารมณ์ ที่มันรับด้วยความโง่ จะทำยังไงได้ เพราะมันเป็นโอกาสแห่งความโง่เพราะมันเคยชินแต่ที่จะโง่แล้วมันมีอะไรอื่นมาช่วยทำให้ มีแต่ความโง่ นั้นจิตนี่มันสัมผัสโลกคือสิ่งทั้งหลายรอบตัวเรานี้ด้วยความโง่ จิตชนิดนี้จะเกิดความรู้สึกที่เป็นตัวกูของกูแล้วเป็นทุกข์ ความอร่อยอร่อยเนี่ยมันทำให้เกิดรู้สึกว่าเป็นตัวกูพอรู้สึกอร่อยก็จะมีความรู้สึกว่าฉันอร่อย พอไม่อร่อยก็จะรู้สึกว่าฉันไม่อร่อยนะ เพราะมันน่าสงสัยน่า พิศวงมันก็ว่าฉันสงสัยละฉันพิศวงฉันลังเล เพราะคำว่าฉันหรือตัวฉันตัวกูเนี่ยมันเป็นเรื่องลมๆแรงๆ มันจึงเข้าใจยากเพราะมันไม่มีตัวจริงมันเป็นลมแรงลมแรงๆความโง่สร้างเป็นความรู้สึกขึ้นมานิดหนึ่งนิดหนึ่งชั่วขณะชั่วขณะ นั่นแหละคือตัวกูแล้วก็เกิดเมื่อนั้น ทีจิตนี่มันเป็นของเบาเป็นของไว มันจึงสัมผัสโลกสัมผัสสิ่งต่างๆในลักษณะที่เบาที่ไวที่ควบคุมยาก ที่มันมีความเคยชินไปทางไหนมันก็ดันไปทางนั้น ก็เปรียบเหมือนกับปลาหรือสัตว์น้ำทั้งหลายเมื่อจับโยนขึ้นมาบนบกมันก็แทกไถลงไปในน้ำเรื่อยไป เพราะมันมีความเคยชินอย่างนั้น ที่จิตมันก็เคยชินแต่ที่จะเป็นธาตุของอารมณ์ ยินดีในอารมณ์ที่น่ายินดียินร้ายในอารมณ์ที่น่ายินร้ายพะวงสงสัยในอารมณ์ที่น่าพะวงสงสัย มีอยู่อย่างนี้ ชินมาอย่างนี้นี่คือเขาเรียกว่า โอคะ แปลว่าน้ำหรือแปลว่าทะเล โอคะแปลว่าน้ำ โอคะสี่เคยชินแต่อย่างนี้ จิตนี่มันเหมือนกับปลาเคยชินแต่น้ำชนิดนี้ มันไม่มันไม่ ไม่เคยอยู่บนบก มันไม่เคยชินกับการที่อยู่บนบกแล้วมันไม่อยู่บนบก มันเป็นสัตว์บกไม่ได้ นั้นความเคยชินจึงมีแต่ที่จะโง่ต่ออารมณ์นั้นๆคือไปยินดีเขาบ้างไปยินร้ายเขาบ้างไปพะวง หลงไหลเขาบ้าง